ครับ อันนี้ก็เป็นสมุดคัดลายมือ และระบายสีในตัวนะครับ จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้คัดไทยเหมือนกัน ตัวเนี้ยสองตัวนี้จะเหมือนกัน เป็นคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูก เดี๋ยวมาดูด้านในของ เล่มนี้กันก่อนนะครับ เล่มนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด หน้ากระดาษนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นทักฝึกแบบฝึกทักษะแบบนี้นะครับ ด้านหลัง จะเป็นแบบนี้เลย เป็น เป็นให้เด็กฝึกทักษะนะครับ มาจบที่ฮอนกฮูกนะครับ เริ่มตั้งแต่กอไก่ เล่มนี้จะเป็นอย่างดีนะครับ เป็นสมุดคัดลายมืออย่างดี ปกติเนี่ยราคา เล่มละ สามสิบ บาทนะครับ แต่เราขายเป็นเป็นแพ็คคู่นะครับ ขายสองเล่ม นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแบบคัดธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นกระดาษอย่างดีพื้นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายสี แบบที่สองก็เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกัน จะจะมีจุดต่างตรงนี้นะครับ ก็คือเล่มปกปกรูปไก่เนี่ย มันจะคัดจากง่ายไปหายากนะครับ ด้านท้ายๆเนี่ยมันมันจะเริ่มตัวหนังสือมันเริ่มขาดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะค่อยๆขาดออกขาดออก เนี่ยครับ ก็คือจะให้เด็กเนี่ยฝึกลากด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่มีแบบเงี้ย มันจะเป็นจากง่ายไปหายากนะครับ แล้วเด็กเนี่ยเห็นไหมครับต่อเต่าต่อเต่าเงี้ย มันจะฝึกคัดง่ายไปหายากนะครับ แล้วก็มี สี่สิบแปด หน้าเหมือนกันนะครับ เป็นกระดาษอย่างดี ส่วนเล่มสุดท้ายนี้จะเป็นหนึ่งถึงร้อยนะครับ หน้าปกมันจะคล้ายๆกันกับตัวนี้แหละ แต่ว่าจะเขียนว่าหนึ่งถึงร้อย อันนี้จะกอไก่ อันนี้มันจะเป็นหนึ่งถึงร้อยนะครับ ฝึกคัด ก็จำนวนหน้านะครับ ก็ สี่สิบแปด หน้าเท่ากันนะครับ เป็นกระดาษอย่างดีเหมือนกัน เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งถึงร้อย อันนี้ก็เลขหนึ่งจะมีทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิกอยู่ในในเล่มเดียวกันนะครับ แล้วก็มีระบายสีอยู่ตรงกลาง คัดอย่างเนี้ยมาถึง สิบหก อันนี้เท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสอง สามหก สี่สิบ นะครับ จะมาถึงตรงที่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นะครับ ช่วงท้ายๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นบรรทัดละ ตัวเลข ห้าสิบเก้า หกสิบ อย่างนี้นะครับ ช่วงท้ายๆจะเป็นประมาณนี้ เป็นกระดาษอย่างดีเหมือนกันนะครับ ขนาดเล่มนะครับ เล่มนี้ก็จะสิบเก้ากว่านะครับ เนี่ยมันสิบเก้าเซนกว่า แล้วก็ด้านนี้มันจะเป็นเล่มใหญ่ ด้านนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง มิลนะครับเนี่ย เริ่มจุดเริ่ม เป็นกระดาษอย่างดีนะครับ จะมีสามแบบนะครับ ขายเป็นคู่นะครับเนี่ย ขายเป็นคู่แบบนี้คู่หนึ่งก็มี เฉพาะอันนี้ก็มี แล้วก็ตัวนี้สองเล่มนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีดินสอก็กดสั่งได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นดินสอ สอง บี เนี่ย สอง บี Standard แบบนี้นะครับ เป็นดินสอ สอง บี อย่างเงี้ย นี่นะครับเนี่ย มันจะเป็นขายเป็นแพ็คนะครับ แพ็คสิบสองด้าม มันจะส่งไปทั้งกล่องแบบนี้เลย ส่งไปทั้งกล่องเลย แล้วก็ยางลบก็มีนะครับ เป็นมาตรฐาน Japan Standard นะครับ ตัวนี้ เนี่ย เนี่ยยางลบตัวนี้ อันนี้ก็ขายเป็น เป็น เป็นแพ็คแบบนี้ครับ ส่งไปเป็นแพ็คแบบนี้เลย มันจะมี สามสิบ ก้อนนะครับ อยู่ในนี้ แบบนี้นะครับ